สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่ภูหญ้าคานะครับ จะไปถวายผ้าป่า พระอาจารย์จะพาไปถวายผ้าป่าที่ภูหญ้าคานะครับ นอนค้างคืนหนึ่งคืนที่นั่นนะครับ รอเวลาไปนะครับ รอพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งครับ ท่านจะมา ตอนนี้ผมอยู่ลานปฏิบัติธรรมนะครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นเขานะครับ ไปสำนักสงฆ์ภูหญ้าคานะครับ ภูหญ้าคา
นี่เด้สร้าง ลูกมัน
ภูหญ้าคา นี่บ้านอะไรเนี่ย
อย่าเด้อ
สำนักสงฆ์ภูหญ้าคา เห็นวิวไหม อุ้ย นั่นน่ะ หมอก สวยไหม ภูหญ้าคา จุดชมวิว งามบ่ โอ้ โอ้ สวย สวย ท่านผู้ชม เห็นบ่ หมอก หมอก ตอนเช้า คือสีงาม ท่านผู้ชม ผมให้ดูบรรยากาศตอนเย็นนะ ไปที่หมู่บ้านมา ไปเดินดูหมู่บ้านนะ บรรยากาศดีมากเลย ดูนะครับ ข้างหลังนี้เป็น ฝั่งนู้นเป็นลาวนะครับ ผมมาถึงได้ยังไงเนี่ย ดูนะท่านผู้ชม สวยมากเลย ขนาดตอนกลางวันยังมีหมอกนะครับ อันนี้ประมาณ 5 โมง 5 โมงเกือบ 6 โมงแล้วนะครับ นี่สวยไหมครับ เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศตอนหมอกลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่นะครับ โอ้ สวย โอ้โห มีคนเสี่ยงไปยืนถ่ายนะครับ นู่นนะครับ ข้างล่างเป็น น่าจะเป็นป่ายางนะครับท่านผู้ชม อ้ายเจ้าขึ้นจังใด
ขึ้นมาทางนี้ ไปสิลงที่ไหน เอา
พูดแล้วลงไปข้างล่างพู้นเลยเหรอ สวยไหมท่านผู้ชม อื้อหือ ดูบรรยากาศนะ
เดี๋ยวมันเป็นช้างบ่ เอา
นั่น ว่าน่าจะแม่น
ย่างอยู่น่ะ มันไกล
มันคนดอก เพราะว่านี่ก็เขตป่ายาง
สองตัวบ่
ป่ายางมันก็ออกไปไกลเติบเลยพุ่น
เขาเห็นช้างกันน่ะ เขาเห็นช้างนะ ใส่วะ
คนตาดีแล้วจะเห็น
สายตาบ่ดีแล้วเนี่ย กำลังส่องหาอยู่
ว่าหมอกก็เย็นอยู่
แต่เขาว่ามีช้างนะ
เบิ่งไกลๆ มันย่างช้าๆ เนาะ
เข้ามาในวัดด้วย
มึงเห็นมันย่างไปทางไหนบุญ
นี่มันบ่นี่ดอก
ส่องหาช้างอยู่
เอาบ่มีหมอนสินอนจังได๋บัดนี้
โอ้ย โอ้ย
นี่กระเป๋านี่
ไปหากางเต็นท์ดีกว่า หาที่กางเต็นท์ดีกว่า ดูบรรยากาศท่านผู้ชม มันจะมืดก่อน ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะ บอกไว้เลยไม่มีไฟฟ้า สงสัยต้องมานอนกับเด็กๆ กันมั้งเนี่ย ที่ศาลาเนี่ย เดี๋ยวไปดูอาจารย์ก่อนครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อันนี้ประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับ นี่ ที่เห็นไฟนี่คือโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ห้องครัวกันก็ใช้ปั่นไฟเอานะครับ โอ้ สวยไหมครับท่านผู้ชม นู่น อีเกิ้งขึ้นแล้ว ดวงจันทร์สีเลือด หมอกนะครับ อ๋อ อยู่กลางหุบเขายังมีเสียงเพลงอะท่านผู้ชม กลางหุบเขายังมีเสียงเพลงนะครับ อ๋อ
เอาบ่อยู่
มืดแล้วท่านผู้ชม ไปๆ มาๆ ได้กลับมาที่เก่า ที่กระท่อม เด็กๆ ไปไหนไม่รู้ครับ นั่นไงมาแล้ว ข้าเจ้ามาแล้ว จันเพ็ญ จันสีเลือดนะท่านผู้ชม นะ เห็นไหม แต่อย่างนี้มองไม่ชัดนะ
นี่มันคือจังหัวหยัง
ไหน
นี่ไงลูกหินตัวนี้
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าจะ2 ทุ่มแล้วนะครับ เดือนหงายนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมากางเต็นท์อยู่กับน้องอีก2 คนนะครับ ที่มาด้วยกัน อีกคนหนึ่งก็ขับรถให้อาจารย์ป๋องนะครับ ตอนนี้เรามานอนอยู่3 คนครับตรงนี้ เขาไปนอนกันที่ศาลากันหมดนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ ตรงนี้ ผมมาอยู่ตรงหน้าผานะครับ ไปข้างล่าง มองลงไปข้างล่างนี่ก็จะเป็นสวนยางนะครับ ได้ยินเสียงรถอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ ไกลๆ นี่ผมใช้ไฟอันนี้ส่องนะครับ มันมืด แต่เป็นคืนเดือนหงายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างล่างนะครับ สวยไหมครับท่านผู้ชม ทางนู้นน่าจะเป็นไฟไหม้นะ ตั้งนานแล้วนะครับท่านผู้ชม เดือนหงายนะครับท่านผู้ชมนู่นเห็นไหม ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับ เนี่ยเห็นไหม บรรยากาศเงียบสงัดดีนะครับ ตรงนี้เป็นสำนักสงฆ์ภูหญ้าคานะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่อำเภออะไรนะครับ อำเภอบุญทริกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ทางผ่านไปช่องมิกนะครับ ทางนู้นน่ะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นไฟไหม้นะครับ ที่เห็นข้างหลังนู้น ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะครับ เป็นสปป.ลาวนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่คนเดียว น้อง ไปเอารถนะฮะไปเอารถมาจอดฝั่งนี้ ผมก็จอดไว้ฝั่งนู้นนะ นู่นอยู่ทางนู้นนะครับ ไกล พรุ่งนี้ก็จะเป็นการทอดผ้าป่านะครับ ที่สำนักสงฆ์ภูหญ้าคานะครับ ผ้าป่าซื้อที่ดิน ของวัดนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนภัยท่านได้ พูดไว้เมื่อ งานปฏิบัติธรรมที่วัด โนนจิกนะครับหลวงพ่อบอกว่า อยากจะเอาเงินอยากจะนำเงินมาช่วยทอดผ้าป่าช่วย ซื้อที่ เนื่องจากทางวัดได้ซื้อไว้นานแล้วนะครับ หลวงพ่อได้ปรารภไว้ว่าจะมาทอดผ้าป่า ในวันที่ 25 คือพรุ่งนี้นะครับ ก็เลย พระอาจารย์ก็เลยได้มา ผมให้ท่านผู้ชมได้อยู่บรรยากาศนะครับ เงียบสงัด ผมว่าผมจะนั่งสมาธิตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงอยู่ทางนี้นะครับ ไม่แน่ใจ เสียงเพลงหรือเสียงสวดมนต์ไม่รู้ครับ ได้ยินเสียงก้องก้อง ตอนนี้ลมแรงมากท่านผู้ชม อันนี้บรรยากาศ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งสมาธิต่อนะครับท่านผู้ชม
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ตี 3แล้วนะครับ ผมลุกมาอาบน้ำแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ลมพัดเย็นมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ตี 3นะครับ ทำไมเขาเปิดเพลงแต่เช้ายัง หรือว่าฝั่งนู้นเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับท่านผู้ชม ไม่แน่ใจนะครับ เห็นดวงจันทร์ไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวจะปิดไฟนะครับ
เข้ามาแล้วนะท่านผู้ชม เหลืออยู่ 5 นาที 6 โมงเช้านะ ไกลขึ้นแล้วนะ อันนี้ใกล้จะ 6 โมงเช้าแล้วนะ นี่ผาทางนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผาทางนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ เนี่ยวิวบรรยากาศนะท่านผู้ชม หน้าผา เห็นไหม เป็นหน้าผาลงไปนะครับท่านผู้ชม หลวงพ่อมาแล้วนะครับ ไปไล่พวกผม เมื่อกี้ ผมไม่มาเก็บเต็นท์เลยผมนั่ง เล่นอยู่ หนาวนะครับอยู่หน้าผาพอดีเลยเมื่อคืนลมเย็นมากเลย ไม่เย็นอย่างเดียวลมแรง ลมพัดแรงมากเลยนะครับ ตรงนี้ทำเป็นกุฏินะ เนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมข้างหลังเนี่ย นี่นะครับ เขามานั่งรอเก็บ ภาพบรรยากาศตะวันขึ้นนะ นี่นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูทางนู้นกัน นี่นะครับ ตะวันยังไม่ขึ้นเลย อากาศกำลังดีนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม เช้าแรก เห็นไหมท่านผู้ชม